นะครับ วิธีการกะผักสลัดหักหักหักโอ้ยจับหัก
บ่หัก
ลงลึกๆนะ
อ่า
<laughs> อย่าไปจับมองนั้นมันจับหักลงโอ้ยเขี่ยเพื่อจะได้
จึบจึบ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะหมุนเบิดโอ้ย <laughs> ก็สูงเด้อมันสิล่มเลยนะมันลงอีกหักโอ้ย
บ่หัก
อ่ะดูกันใหม่ชัดๆ
เอ้อ
หักเบิดเบิด
บ่หัก
เอาจุ่มน้ำ
ไม่บอกว่าหักหักมันสิหยัง
<laughs> ดินมาทมก็ใส่สูงอะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่หนีบก่อนนี่หนีบก่อนนี่จิ้มลงถอยหลังจิ้มหักลงถอยหลังเอาบรุษบรุษ
อืม
เอาบรุษบรุษนี่ตั้งตรงๆอืม
ต้นสูงขนาดไหน
แล้วอืม ກີ້ ໄປໃສ?